สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนลองเล่นติดตั้ง library ภาษาไทยกันเว้ยตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อยนี่น่าสนใจมากแบบโอ้ยเราจะมี library ภาษาไทย เขียนภาษาไทยภาษาเงี้ยลงบนจอได้แล้วปกติ จริงๆเวลาเล่นจอเนี่ยเราพิมพ์ได้แต่ภาษาอังกฤษใช่ป่ะ ถ้าคนเวลาจะทำภาษาไทยต้องไปนั่งเซต วรรณยุกต์เซต ความอะไรเงี้ยคงจะแบบแนว expert อะ ซึ่งพลอยคงทำไม่ได้ยังไม่เก่งขนาดนั้น แต่ Deaware เขา ทำ library ออกมาเพื่อทุกคนเลยแล้วก็มาลองเล่นกันเป็น library ภาษาไทย แล้วก็ ถ้าอยากรู้ library ตรงไหนก็กดเข้าไปที่เพจ Deaware ได้เลย แล้วก็กดเข้าไปอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น GitHub ที่เก็บ ที่ดาวน์โหลดที่เราจะมาลองเล่นกันนะ อันนี้ก่อนอื่นต้องพูดก่อนเลยว่า จอใช้อะไรได้บ้างใช่ป่ะ ก็อย่างเงี้ย จะเป็นจอ Adafruit กับอันนี้จอ OLED จริงๆได้ทุกจอแต่ยกเว้น จอแบบนี้ค่ะ มันเป็นจอชนิด Character ลักษณะการใช้งานมันต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอันนี้เล่นไม่ได้นะจ๊ะ คุณไม่ได้ไปต่อ <laughs> โอเค อย่างแรกที่เราจะเล่น library ภาษาไทยเนี่ย เราก็ต้องมีจอ มีบอร์ด แล้วบอร์ดก็คือ Node MCU ESP 826 หรือว่า Bandai ESP แหละ แล้วก็ Arduino Uno R3 หรือ Arduino Mega ก็ได้ โอเค ทีนี้อุปกรณ์พร้อมพร้อมรบแล้ว How to install example in Arduino on ESP 826 เขาบอกว่าให้ copy ไฟล์ลงจาก copy ไฟล์นี้เนี่ย ไปใส่ใน document Arduino ฟังแล้วไม่งง ดาวน์โหลดเลย เนี่ย ดาวน์โหลด zip ตรงนี้นะ โอเคป่ะ เห็นแล้ว ปุ๊บ เราจะทำไปพร้อมๆกัน โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็มาที่ My Computer ดาวน์โหลด แล้วก็หาไฟล์ที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลดกัน DW ปุ๊บ เจอแล้วใช่ป่ะ เราก็ทำการ 7-zip extract file โอเค ชิง โอเค เข้ามา อ่ะ ก่อนอื่นพอเรา extract file เสร็จปุ๊บ เรามาทวนกันก่อน เขาต้องการ เอาโฟลเดอร์นี้ใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ขั้นไหนกันละ เรายังไม่ถึงใช่ป่ะ แล้วกดเข้าไปก่อน เจอ SRC แล้ว ดีใจป่ะ ดีใจ เกือบใกล้เคียงแล้ว เจอ Arduino แล้ว Library คือตอนนี้เราทันในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว เขา มี SRC Arduino Library ถ้าอันนี้คือแบบสอนแบบ basic เลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยลง library ลงบน Arduino เลย แล้ว copy ไฟล์ทั้งหมดอย่างเงี้ย copy แล้วก็ลงใน document Arduino ใช่ปะล่ะ Arduino library แล้วกด paste วางเลย ปิ้ง เสร็จแล้ว เราก็มาลอง เปิด Arduino แสนน่ารักของเราขึ้นมากัน โอเค มาลองดู example เขาให้อะไรกันมานะ พอลองติดตั้ง library เสร็จแล้วนี่นะ โฟลเดอร์เดียวกับที่เมื่อกี้เราเพิ่งลงมา ตอนนี้เราใช้ Node อยู่ ซึ่งเป็น ESP อันหนึ่ง ของ ESP 826 แล้วก็เลือกอันนี้เลย ตึ้ง อันนี้จะเห็นว่า library เขาจะมีโค้ดบลาบลาซึ่ง อันนี้เราสามารถไปลองเล่นดูได้ เปลี่ยนข้อความอย่างนี้ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของตัวอักษร สูงต่ำ ขนาด สูงต่ำของตัวอักษรว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน ส่วน ชนิดของตัวอักษรและขนาดอักษรสามารถกำหนดได้ตรงนี้ ทีนี้เราอยากจะเอาอักษรชนิดอื่น ฟอนต์อื่น เราจะทำยังไง วางลงไปก่อน เรามาดูที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลดก่อน มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ ถ้าทุกคนอยากจะลองฟอนต์อื่น ฟอนต์น่ารักน่ารัก เรามาดูในที่เมื่อกี้เราดาวน์โหลดนะ อาจจะเห็นว่าเมื่อกี้เราเก็บแค่เฉพาะใน src และไปลงใน library ของ Arduino ใช่ป่ะ แต่เหลืออันนึง generator app อันนี้ก็คือตัวที่แปลงเอาฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาข้างนอกอะ ให้มันมาอยู่ในรูปของ ที่มันใส่ไว้อยู่ในโค้ดได้ อันนี้เราก็เลือกอันนี้ DW Font Importer Win 32 Release ปุ๊บ ก็เข้าไปเลยเดี๋ยวเปิดเทียบไปดูว่ามันจะเด้งขึ้นมานะ ก็ตัวนี้นะ DW Font Importer Run โอ้ย ทำไม โอเค เห็นป่ะมันจะไปเข้าที่ my document ทีนี้ เรามาลองรันกัน มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ของ Deaware นะจ๊ะ <laughs> รออันนี้ก็คือเขาให้เลือก ว่าเราอยากจะเอาฟอนต์อะไร ขนาดเท่าไหร่ ทีนี้ เราลองมาดูกัน เราจะเอาฟอนต์อะไรดี ย่อไว้ก่อน ย่อไว้ก่อน เข้า Google แป๊บ ทุกคนอยากได้ภาษาฟอนต์อะไรอ่ะ เอาที่รู้ๆกัน GH สารบัญ New font.com อ่ะ ลองดาวน์โหลดดูนะ คนอื่นอาจจะไม่ได้ลองตามพลอยก็ได้ อาจจะลองเป็นอย่างอื่น โอเค ทีนี้ มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ป่ะ อ่ะ ปิดไปก่อน เรามาลองดูที่เมื่อกี้เราเปิดขึ้นมาปุ๊บ เราดาวน์โหลดฟอนต์เสร็จแล้ว เราก็มาลองหากันว่าเมื่อกี้เราดาวน์โหลดอะไรไว้ TH สารบัญ อู้เยอะจุงเบย เอาลองชัดๆนะ โปรตลิกแล้วก็เอียงด้วยอ่ะ อันนี้กำหนดขนาดอักษรเอาสัก 40 อ่ะ ทีนี้ ถ้าเรา export อ่ะ จะต้องเอาไปอยู่ในโฟลเดอร์ของ ที่เราเล่นอยู่ ก็ เมื่อกี้ Anno Library โอเค UUT font DW font อ่ะ เราลองมาตัวนี้นะ save โอเค เราก็ ลองมา ปิด แล้วเปิดใหม่ ใจเย็นๆนะ กาละกาละอ่ะ ไฟล์ example เรากลับไปเรียนเดิมเมื่อกี้ เพราะว่าเราไปเซฟอยู่ในนั้นนะ แต่อันที่จริงอ่ะ คือถ้าเราทำขึ้นมาเองอ่ะ เราเซฟเอาไปไฟล์ข้างนอกเลยก็ได้ ไม่ต้องมาเซฟทับอันนี้นะ ESP 826ถึง อ่ะ ปรากฏว่ามันขึ้นมา2อันเลย เราอยากได้แค่ฟอนต์เดียวอ่ะ ตามไปลบมันก่อนนะ โอเค จะเห็นว่ามันขึ้นมา2อันอ่ะ เราต้องไปลบมันก่อน ในเมื่อกี้เราเซฟในนี่ Anno Library แล้วก็ เห็นนะ โอเค ตัวนี้ เมื่อกี้เราต้องการตัว bold italic ใช่ป่ะ แล้วก็ลบของเก่าลงไปก่อน เอาให้มันโชว์แค่เดียว ปิด ปิด ไม่ เปิด Arduino ขึ้นมา ปึ้ง โอเค เปิด example แล้วเราของ Oled ESP 8266 นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราเลือก ทีนี้มันตรงกันอยู่ได้หรือยัง จะเห็นว่าอันเนี้ยมันชื่อฟอนต์สารบัญ New Bold Italic ใช่ป่ะ เพราะเราเมื่อกี้เราเลือกไอ้ฟอนต์ที่เราเมื่อกี้ export มา เราต้องการให้มันทั้งหนาทั้งเอียง แต่นี่ไม่เป็นของเก่าที่อยู่ใน library เดิมอยู่ เราต้องมาเอาตัวชื่อมันก่อน เราเลื่อนมา สุดท้ายเลยอะของหน้าฟอนต์อันเนี้ย ก็คือว่าเมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดฟอนต์มันมาใช่ป่ะ แล้วพอเราใช้ตัว generator app ตัวเมื่อกี้ มันก็จะแปลงฟอนต์ของเราให้อยู่ในรูปโค้ด ก็คืออันเนี้ยเป็นไฟล์ที่เขาจะให้มา ซึ่งเยอะแยะมาก ชื่อของมันอยู่ตรงนี้ ก๊อปมาเลย DW font จนถึงคำว่า อันนี้ 40 ก็คือขนาดที่เราตั้งมันไว้ เราก็มาแทนตรงนี้ ตึ้ง เราก็ลองดู ตึ๊บ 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 มีตรงไหนต้องแก้อีกไหม เห็นว่านี่ไม่เหมือน เข้ามาถึงคำว่าฟอนต์ใช่ไหม ฟอนต์ GH โอเค แล้วก็ก๊อปมาแต่ตรงนี้ ฟอนต์จนถึงคำว่า 40 ลองดูนะ ลองดูนะ มีตรงไหนอีกตรงไหนอีกเปล่า ไม่มีแล้วนะ อันนี้มันกำหนดขนาด ไม่ใช่ขนาด มันเป็นตำแหน่งของตัวอักษร ซึ่ง 40 ก็คงจะเต็มหน้าจออยู่แล้วอะ เราเอาคำว่าอะไรดี รักนะคะ อุ๊ย เปลี่ยนภาษาก่อน <laughs> ลบเพิ่ม เดี๋ยวลองดูนะ ตอนนี้คืออันนี้มันเป็นโค้ดเก่าที่พลอยเบิร์นไว้มันจะเป็นองศา ทีนี้เราจะมาลองเล่น example ดู ก็เลือก to อันนี้ เลือกเป็น Node MCU ได้เลย แล้วก็เลือกพอร์ต โอเค ตรวจดูความผิดพลาดไม่มีแล้ว อัปโหลด เดี๋ยวนะ โอเค ได้แล้ว sorry นะคะ คือก๊อปมาแค่ตรงนี้นะ คำว่าหลังคำว่า info มาลงตรงนี้ ดาวน์โหลดได้แล้ว รอดูหน้าจอกัน รอดูนะ รอดูนะ ยังไม่ขึ้นดันอัปโหลดอ่ะ ดันอัปโหลดแล้ว รักนะคะทุกคน เห็นว่าขึ้นแล้ว จากเมื่อกี้มันเป็นอักษรอยู่ มันเปลี่ยนอักษรแล้วเห็นไหม เราลองดู ลองเปลี่ยนดูค่ะ ลองเอาสัก 20 อ่ะ อุ้ย เอาอันนี้เป็นสัก 3 เอาเท่าไหร่ดีอ่ะ 40 อ่ะ ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเปลี่ยนแปลงมั่ง อัปโหลดใหม่ อัปโหลดใหม่ คอยดูหน้าจอไว้นะ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ จากที่เมื่อกี้มันชิดอยู่มุมนี้เห็นปะมันชิดอยู่มุมนี้มันขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นตำแหน่งของตัวอักษร แล้วตรงนี้ก็เป็นข้อความวันนี้เราติดตั้ง library เป็นแล้ว เรา export ฟอนต์เป็นแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนตำแหน่งมันเป็นด้วยอ่ะส่วนถ้าใครอยากจะลอง ใช้ไอ้ที่มันเป็นองศารับจากตัวเซนเซอร์อุณหภูมิตัวนี้นะ เดี๋ยวจะ ทิ้งตัวอย่างโค้ดไว้ให้แล้วลองไปศึกษากัน ซึ่งวันนี้ขอจบการรีวิว example กับการติดตั้ง library ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดี